ก็ ไหลเด็ดๆๆเนาะ พูดอ่ะย่อยปุ๊ก ใจดีอยู่เนาะ
สุดยอดครับ
ต้นน้อยแท้ออกดีต้นพุ่นน่ะป้าต้นน้อยซื่อตัวนี้ เห็นบ่ มือเดียวก็ได้บ่ มันคือสิโพดโพดอยู่ซุมื้อนี้ ออกเสียงตัวกันนี่ โอ้พูดนะ
นะครับ อันคนมาปวดเคียนแตกเลยนะครับ
มึนแล้ว
เคียน ยังในประเทศจีน
โอ้กากโอ้ จอบปองมันเนี่ย เฮ็ดปองมัน ปากปองมัน บักปองมันเนี่ย
โอ้ เรียบร้อยครับได้แล้วครับ แหกโค้งมาหันมาแรงปวดเดียวแหกโค้งครับ
โอ้เคลื่อนแตกอีเดียวเว้ย เคลื่อนแตกอยู่แต่ว่าบ่ไหลซั่นบัดนี้ ลงไหลเว้ย ของแท้ กรีดมือเดียวเลย
มาแล้วมาแล้วเคียนแตกแล้วปรับ เนี่ยที่เป็นสี่ต้นเนี่ย
คลิปนี้คือสิบ่แบนบ่เนาะมีเสียงเพลงพร้อม ฮะ
นี่คือเรื่องอะไรครับ
มีเสียงเพลงพร้อมเนาะเอาเลยเลยเด้ คนที่ผ่านนั่นเด้เสียงเพลง
เขาเป็นยังดอก มีคนตวนใจเนาะเพียงเขามีคนตวนใจเนาะ เห็นไหมครับ
อี เฮ็ดไปตัว โอ้ย เฮ็ดไปตัวเขา ตะกรีดยางเต้นเลย โอ้ เงินเลย โอ้มันยังดอกกระดอกใหญ่ๆเนาะ นี่โป้พงที่กูยกดูที่อยู่นี่ ว่านิ้วโพงนี่สนุก
สุดยอดเลยครับไม่ได้กวดเลย
ว่านิ้วโพงนี่สนุก อันเศร้าแท้สนุก เบิ่งในยกตะโปกับเบิ่งมันอยู่มันโพงบ่อยมั้ย
นี่ครับ กะครับ ปวดแล้วบู๊ คักหลายท่านนี่
วานหลายมือว่าจะเปลี่ยนท่านี่ยังเห็นที่เก่าอยู่ว่ะ ยกขึ้นยังโว้ยกกดจิตเนี่ย โอ้ยเบิ่งยากๆนี่เลยเว้ย
ผมว่าเป็นมหัศเลยครับอาจารย์ท่านนี้ครับ
ฮะ
พอจิกะ ว้าวแล้ว
เหลืออยู่บ่กี่แถวตัวนี้เห็นบ่ เห็นบ่
เยอะนี่ครับลงเป็นครับ
โอ้ย สี่ห้าแถวนึง หกเจ็ดแถวเลยนะ
อะไรดีอยู่ครับ น้ำยางตราฝน ออกดีทุกต้นเมื่อฝนตก เต็มโป๊ะ
ลื่นๆๆๆ
เนาะ
ปวดปวด ไฟขาดได้วะ โอ้ย ปวดดีๆ เว้ย
พอดีไปงานบ้านจ้า ร้อนมากจ้า
ไอ้โอ้ย ตัวนี้ ลื่นๆๆๆ วิ่งครับ วิ่งตามคลองมาครับ
นี่เคียนแตกแค่ เออ เบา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 
เกินหน้าเกินตาเลย <laughs> ออกเกินหน้าเกินตาเลย <laughs> โอ้ย กะโพดเว้ย หาต้นนี่เคาะเอาเนาะ <laughs> รับเลยเนาะ เคาะโปกโปกอีก บ่ทันตียิงเคาะเทียสองยังไม่ออกเนาะ โอ้ย จะเคาะเอาเนาะต้นเนาะ กินทั้งเอาก็ป้องกันเนาะ เขาก็ย่อยๆ ออกเว้ย
ผมเฮ็ดงานอย่างนี้เป็น ผมเฮ็ดงานเสี่ยงเลยครับ บ่เสี่ยงก็หันไปทางพุ้นเบิ่งครับ เสี่ยงมากครับ ยามมื้อคืน เสี่ยงต่อการได้แล่นครับพี่น้อง เฮ็ดงานอย่างนี้ เฮ็ดงานเสี่ยงครับ
ไก่เมี่ยม ห้างต้นก็ได้บอก ย่อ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  ห้างต้น แต่ว่าเคาะจักว่าตีนทางยังบ่ไหลอยู่
ตัดดีบ่วะ
ตัดอีหยัง
นี่คือหน้ามันยาวเกินนะครับ ทีมงานเก่าเขาเจ้ามาทำไว้ เหมือนรางรถไฟเลยนะครับ หน้ายาง
ยาวตัวมันไหลดี ว่าที่มีหยัง
โอ้ สีนี้มัน โอ้ เสียดายจะลืม เอา ตื่มกัน
ตื่มกัน
แม่งเฮ็ดโหดครับ
ยับไปอีกแต่ตัดสัตว์ไหน มันยาวต้นดีไหมโอ้ดีไหม
โอ้หยิบยากขนาดตั้มนี่แหละผู้ขา หมดรุ่นเหี่ยวศาสตร์มานำอยู่ดอก เก้าอี้มัดใส่ดาก
ไก่มันฮอดช่วงนี้ภูเขาได้เลย
เนี่ย
ภูเขาได้แล้วนะ
อ๋อ
คิดขว้างมันยังวะ
แต่เพิ่นไปบ่ได้ราชายา
แก้ความบ่ ต้องมันไหลทาง ต้นนี้จะไหลดีต้นนี้เนาะเคยว่าเนาะ ฟองทึ่ง โอ้โหดแต่ว่าผมไม่ขาดตัวนี้ เห็นบ่
ขาดเลย
โปนี่แล้วเตรียมแล้วเนาะ ฟองนี่บ่เอาบ่บ่ไหลบ่ฟองนี่
บ่ครับ
บ่ไหลบ่ทีแรก
บ่ไหลครับ
ลองแล้วบ่ไหลเลย
ออกทางเดียวบ่ออก
ไหลยาวตัวนี้
ขาน้ำไฟตกไปแล้วครับแย่ลงมาตรงๆครับพี่น้อง
ไหลยาวใส่ท้องร่องนี้ด้วย